ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทักทาย เอฟ ซี ในเช้าวันหยุดวันนี้ ด้วยเหรียญที่เป็นมงคลเหรียญนี้ซึ่งหายากมากๆ เพราะท่านเองไม่ค่อยจะออกเหรียญเท่าไหร่นะครับ นั่นคือเหรียญพระธรรมดิลก วัดป่าแสงอรุณจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นพระเกจิสายกรรมฐาน ท่านได้ละสังขารไปแล้วนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนพระธรรมดิลกครึ่งองค์นะครับจะเรียกข้อความพระธรรมดิลก เป็นเหรียญทองแดงรมดำที่สวยมากๆ เอฟ ซี เห็นแล้วเห็นเนื้อสีแดงเรื่อยๆนะครับขององค์พระนะครับที่คุมองค์พระอยู่ ก็รู้แล้วว่าเข้มขลังชัดเจนขนาดไหน ด้านบนเป็นห่วงปิดนะครับ ผมพลิกไปด้านหลังเหรียญรูปไข่เหรียญนี้นะครับ ประทับยันอยู่นะครับตรงด้านส่วนบนของเหรียญนะครับ และมีลายมือชื่อและลายเซ็นของพระธรรมดิลก อยู่ตรงกลางเหรียญตามแนวแสงเงาที่ผมได้ส่องให้ เอฟ ซี ดูนะครับจากข้อความวัดป่าแสงอรุณขอนแก่นงดงามคมชัดเข้มขลังและหายากมากๆ ผมมีหนึ่งรายการเหรียญเท่านั้นนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ